สี่ข้อต้องทำหากอาร์เซนอลหวังทวงคืนความยิ่งใหญ่ จากทีมที่เคยการันตีท็อปโฟร์แทบทุกปี แต่ช่วง สองสาม ปีหลังที่ผ่านมา ผลงานของไอ้ปืนใหญ่ชวนให้สาวกเดอะกันเนอร์เซ็งไปตามๆกัน ฉะนั้นพวกเขาต้องรีบลงมือทำอะไรสักอย่าง ก่อนจะโดนบรรดาทีมคู่แข่งทิ้งห่างไปไกลกว่านี้ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบหก อาร์เซนอลทำผลงานจบในอันดับท็อปโฟร์มาโดยตลอดเป็นระยะเวลาเกือบ สอง ทศวรรษ แต่หลังจากนั้นแข้งปืนโตหลุดพื้นที่ท็อปโฟร์อันดับแรกมาจนถึงปีนี้ ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะอกหักอีกครั้ง โดยสถานการณ์ล่าสุดอาร์เซนอลรั้งในอันดับ เก้า ตามหลังเชลซีถึง แปด แต้ม คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นกับหนึ่งในทีมที่เคยถูกยกให้เป็นบิ๊กโฟร์และพวกเขาจำเป็นต้องแก้ไขอะไรเพื่อเรียกศรัทธาของแฟนบอลกลับมา และพาตัวเองกลับไปอยู่ในจุดที่พวกเขาควรจะเป็น เกมรับปรับปรุงด่วน จากพรีเมียร์ลีก ยี่สิบแปด นัดที่ลงสนาม อาร์เซนอลเก็บคลีนชีทเพียง เจ็ด นัดเท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับทีมต้องการลุ้นแชมป์ แม้กระทั่งทีมอย่างเบิร์นลีย์ยังคลีนชีทไป สิบเอ็ด นัด หรือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็ยังทำได้ถึง สิบ นัดด้วยกัน ส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่ากองหลังของอาร์เซนอลไม่มีใครที่พอจะฝากความหวังได้ โดยเฉพาะบรรดาเซนเตอร์แบ็กทั้งดาวิดลุย โชครานมูตาฟี่ โซคาติส ปาปาสโทปุลอส ต่างผัดกันโดนสาวกไอ้ปืนใหญ่บ่นกันอุบแทบทุกนัด ซึ่งทางออกของกุนซือมิเคลอาร์เตต้าคือ ปรับจูนแนวรับให้เหนียวแน่นกว่านี้ หรือซื้อกองหลังที่ไว้ใจได้เข้ามาบัญชาเกมรับสักคน แก้ปัญหาแข้งเดี้ยงเลียเอาไหมครับ แก้ปัญหาแข้งเดี้ยงระนาว อาร์เซนอลเป็นทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องนักเตะเจ็บบ่อยมากถึงมากที่สุดมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม เรียกได้ว่าน้อยครั้งมากที่พวกเขาจะได้จัดผู้เล่นชุดฟูลทีมลงสนามครบ สิบเอ็ด คน นี่จึงเป็นคำถามเกี่ยวกับทีมแพทย์ ทีมกายภาพ ตลอดไปจนถึงโปรแกรมการฝึกซ้อมของพวกเขาว่าเหมาะสมมากน้อยเพียงใด ยิ่งไปกว่านั้น อาจรวมไปถึงการเช็คร่างกายของนักเตะก่อนเซ็นเข้าสู่ทีมด้วย ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในซีซั่นนี้ก็คือ คิเรียนเทียนี่ แบ็กซ้ายที่เพิ่งดึงตัวมาจากเซลติกด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ พอย้ายมาปุ๊บก็เจ็บปั๊บ จากอาการบาดเจ็บเก่าที่เจ้าตัวเคยผ่าตัดมาก่อนหน้านี้ ทำให้เทียนี่ลงเล่นในเกมลีกให้อาร์เซนอลไปเพียง ห้า นัดเท่านั้น รวมถึงเซดริก โซอาเรส ฟูลแบ็กโปรตุเกสที่ยืมมาจากเซาท์แฮมป์ตันเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมา แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ลงเล่นให้กับไอ้ปืนใหญ่แม้แต่นัดเดียว เนื่องจากมัวแต่รักษาอาการเจ็บเข่า เหมือนกับว่ายืมตัวมาให้ทีมแพทย์มีงานทำซะงั้น การเสริมตัวผู้เล่น ต้องยอมรับว่าในระยะหลังนักเตะที่อาร์เซนอลซื้อเข้ามานั้นมีไม่กี่คนที่โชว์ฟอร์มได้เปี้ยงป้างคุ้มราคาส่วนอีกหลายคนถือว่าสอบตกตัวอย่างล่าสุดที่ถือว่าน่าผิดหวังคือนิโคลัสเปเป้ตัวรุกค่าตัวสถิติสโมสรเจ็ดสิบสองล้านปอนด์ซึ่งย้ายมาจากลิวและยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มโดดเด่นเมื่อเทียบกับค่าตัวอันแพงระยับ แต่อาจมองในแง่ดีว่าเจ้าตัวอาจต้องใช้เวลาปรับตัวกับลีกอังกฤษอีกสักระยะ อย่างไรก็ตามเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับลีกอื่นดูเหมือนว่าแมวมองของอาร์เซนอลอาจต้องทำงานให้ละเอียดกว่านี้อย่างเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มดีขึ้นมาทันตาเห็นหลังจากได้ตัวบรูโน่ แฟร์นันด์หรือหงแดงที่ได้เฟอร์กิลฟันไดเข้ามาเป็นจิ๊กซอว์สำคัญจนกลายเป็นจุดเปลี่ยนของทีมไปเลย หนุนหลังและให้เวลาอาร์เตต้า แม้ผลงานโดยรวมอาจจะไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นักแต่สาวกเดอะกันเนอร์ก็พอจะมีความหวังอยู่บ้างเพราะนับตั้งแต่ที่ได้มิเกลอาร์เตต้าเข้ามานั่งเก้าอี้กุนซือคนใหม่แทนอูไนเอเมรี่เมื่อกลางเดือนธันวาปีที่แล้วฟอร์มของพวกเขาก็กระเตื้องขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด นับตั้งแต่เปลี่ยนปฏิทินมาเป็นปี สองพันยี่สิบ อาร์เซนอลยังไม่แพ้ใครในพรีเมียร์ลีกแม้แต่นัดเดียวลงสนาม แปด นัดทำผลงานชนะ สี่ เสมอ สี่ น่าเสียดายโดนไวรัสโควิดมาเบรกเสียก่อนไม่เช่นนั้นอาจได้เห็นแข้งปืนใหญ่เดินหน้าสาดกระสุนต่อเนื่องก็เป็นได้ แต่ในขณะเดียวกันต้องไม่ลืมว่าการเข้ามาคุมอาร์เซนอลคือการคุมทีมอย่างเต็มตัวครั้งแรกในชีวิตเฮดโค้ชเลือดสเปนรายนี้ดังนั้นเรื่องประสบการณ์อาจต้องอาศัยเวลาในการสั่งสมและการจะปลุกยักษ์หลับอย่างอาร์เซนอลขึ้นมาให้ผงาดในช่วงข้ามคืนคงเป็นไปได้ยากซึ่งจุดนี้บอร์ดและแฟนบอลจำเป็นต้องเผื่อใจเอาไว้บ้าง นอกจากนี้บอร์ดบริหารจำเป็นจะต้องหนุนหลังอาร์เตต้าโดยเฉพาะในเรื่องของงบประมาณในการทำทีม เพราะถ้าว่ากันตามตรงขุมกำลังของไอ้ปืนใหญ่ชุดนี้ดูจะเป็นรองบรรดาคู่แข่งหัวแถวทีมอื่นแทบทั้งนั้นยิ่งตอนนี้มีโอกาสสูงที่จะเสียเครื่องจักรผลิตประตูอย่างปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองที่มีข่าวย้ายทีมไม่เว้นแต่ละวันอีกต่างหาก เชื่อว่าในซีซั่นนี้อาร์เซนอลหากพลาดตั๋วไปลุยฟุตบอลยุโรปแม้กระทั่งถ้วยรองอย่างยูโรปาลีกก็ไม่ได้ไปสาวกปืนโตอาจได้เห็นการยกเครื่องนักเตะครั้งสำคัญก็เป็นได้